สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม มื้อนี้บ้านสวน Channel นี่พามาอัปเดตนะครับ อัปเดตต้นมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มระบบแล้วนะครับ เต็มระบบคือปลูกเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว เต็มเลยครับ ปลูกได้ซ้ำนี้นะครับ ปลูก 40 ต้นนะครับผม ยังอยู่ 38 ต้นครับพี่น้อง สรุปให้เลยครับ เหลือ 38 ต้นนะครับ พวกเทิงน้อยเทิงใหญ่นะครับผม มีสามรุ่นนะครับ มีสามรุ่นนะครับผม นี่รุ่นพี่เพิ่นนะครับ รุ่นนี้ปีกว่านะครับผม ปีประมาณ 4 เดือน 5 เดือนเนี่ยครับ ต้นนี้นะครับผม รุ่นพี่เพิ่น รุ่นพี่เพิ่นอยู่เทิงนี้นะครับนะ เทิงนี้นะครับ ผมนับรวมๆเลยนะครับผม 38 ต้นครับ ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เบิ่งรุ่นน้องเพิ่นเนี่ย นี่ครับ รุ่นน้อยนะครับ รุ่นน้อยอยู่ริมน้ำนะครับ เห็นบ่ครับ รุ่นน้อยครับผม นี่นะครับ รุ่นน้อย ทันได้เอาฟางมาคลุมนะครับผม เพิ่งปลูกไปนะครับ รุ่นอยู่ล่างนี่ครับ ต้นน้อยๆนะครับผม พุ้น ฟังกันนะครับ เห็นบ่ ต้นน้อยๆ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งข้างล่างเลยนะครับ นี่นะครับ ปลูกริมน้ำนะครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับผม 38 ต้นนะครับผม ทั้งหมดนะครับ ปลูกไว้นะครับ ระยะห่างนี่ 4 เมตรนะครับผม 4 เมตรนะครับ ห่างกัน 4 เมตร นี่นะครับ เนี่ย กำลังงามนะครับผม กำลังงามนะครับ เบิ่งพี่น้อง มันก็ใกล้ๆกัน แต่ว่าเบิ่งไกลๆเด้ แต่ว่า 4 เมตรนะครับ ระยะ 4 เมตรเบิดเลยนะครับผม ถามว่าได้ระยะของเพิ่นบ่ กะบ่ได้เป๊ะนะครับ บ่ได้เอาเป๊ะปานนั้นนะครับผม ถ้ารอเบิ่งผลผลิตที่ได้แบบใดครับ เนี่ย อันนี้ใกล้น้ำนะครับ ชุดนี้ใกล้น้ำครับ เวลาน้ำขึ้นมา น้ำมาอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ น้ำมาอยู่ใกล้เพิ่นนะครับ นี่ พาเบิ่งสวนมะพร้าวน้ำหอมผมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วทั้งนั้นนะครับ เนี่ย นะครับ รุ่นพี่เพิ่นอยู่เทิงนะครับ อยู่ดินแข็งๆอยู่เทิงนะครับ เพิ่นก็รอดเซยนะครับ เนี่ย ต้นตายไปก็มีนะครับ นี่ต้นตาย ต้นตายครับ นะครับ นี่กำลังถอดยอดขึ้นนะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้รุ่นสอง อันต้นซ้ำนี่รุ่นสองครับ นี่ มีสามรุ่นนะครับ รุ่นแรกเห็นบ่ครับ ทางเทิงรุ่นแรก ปีกว่ากันครับ มันก็ต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันเห็นบ่ พูดครับ ทางเทิงปีกว่า เดี๋ยวไปเบิ่งต้น มีต้นหนึ่งงามกว่าหมู่ พูนอยู่พุ่น นี่เพิ่งปลูกลงใหม่ครับนี่ เห็นบ่ ชุดสุดท้ายเลยครับพี่น้อง นี่ชุดสุดท้ายนะครับผม ปลูกลงใหม่ บ่ได้สั่งมาอีกแล้วครับ เต็มระบบแล้วครับ แต่ 38 ต้นนะครับ อ้อมเลยนะครับ นี่ อ้อมจังซี่เลยครับ นี่ เดี๋ยวจะคลุมฟางนะครับผม เอาฟางที่เขาดึงไว้นะครับ เดี๋ยวเอามาคลุมนะครับ ดึงกองอยู่ฝั่งพุ้นครับผม เนี่ย ข้างบนนี่ชุดปีกับ 4 เดือนครับ จำบ่ผิด ปีหนึ่งกับ 4 เดือน ตอนแล้งๆมาปลูกครับเนี่ย ครับ ก็ถือว่างามอยู่นะครับ กันแมลงกันด้วงกันหยังไว้แล้วนะครับ กันด้วงไว้อย่างดีนะครับผม พุ้นครับ เห็นบ่ ฟางผมเอาไว้ งูแช่น้ำเนี่ยผมเอาออกนะครับผม ซึ่งแม่ผมเอามาปลูกผิดนะครับ เอาบักม่วงบ้านมาปลูกนะครับ ผมเลยบอกปลูกรวมกันบ่ได้นะครับ ต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเท่านั้นนะครับ อยู่นี่นะครับผม เดี๋ยวมันสิกลายพันธุ์นะครับ ย้านผึ้งมาผสมเกสรกันนะครับ ก็เลยบ่ดีกว่าออก เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะครับ เอาไปทิ้งนะครับผม บ่ปลูกนะครับ นี่ครับ พาเบิ่งต้นงาม งามกว่าหมู่ครับต้นนี้ ซึ่งก็ปลูกปี 4 เดือน ปี 4 เดือนคือหมู่นะครับนี่ เห็นบ่ หมู่เพิ่นนี่ยังบ่ใหญ่นะ นี่หมู่เพิ่น พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ หมู่เพิ่นยังน้อยอยู่นะครับ ปีหนึ่ง คือต้นแรกผมถ่ายมาหั่นก็ปีคือกันนะครับ รุ่นเดียวกันครับ ปี 4 เดือนเนี่ย รุ่นเทิงเนี่ย แนวเทิงไปนี่ครับ ตายไปสองต้น เหลือแปดต้นครับ เนี่ย ตายไปสอง มันรุนแรง มันแล้งแฮงนะครับ พันมีน้ำแบบนี้นะครับ มันแล้งแฮงพี่น้อง ปลูกนี่ยามใหญ่ขึ้นมานี่สิเป็นร่มเป็นเงาเป็น ผมคิดภาพไว้ หลับตาไว้ว่าสิงามคักล่ะครับ ผมหลับตาไว้น่าจะงาม งามคักๆ เลยแหละ นี่ต้นมะพร้าว ต้นบักม่วง บักขามป้อม มีทุกอย่างเลยครับอยู่นี่ ผสมผสานนะครับ ทุเรียนก็มีปลูกไว้ครับ เบิ่งสิรอดจั่งใดนะครับ รอดส่ำใดบ่ส่ำใด แต่บักพร้าวนี่เพิ่นว่าปลูกง่ายครับ มะพร้าวนี่ปลูกง่าย ผมเนี่ยเน้นไม้ระยะยาวนะครับผม ปลูกไป 5 ปี 6 ปี มีผลผลิตก็จั่งว่ากันนะครับ เน้นไม้ระยะยาวไปก่อนนะครับ บักม่วงจั่งซี้ครับ บักขามจั่งซี้ครับ ขามป้อมจั่งซี้ เน้นไปจั่งซี้ก่อนนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวพาเบิ่งบักพร้าวก่อนนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่พาเบิ่งอีกเทื่อครับ น้ำดอกไม้สีทองนี่แฮงคักครับ แฮงงามครับ เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งบักพร้าวก่อน เบิ่งครับ นี่ลงปลูก ชุดลงปลูกใหม่ก็ 10 ต้นนะครับผม ชุดลงปลูกใหม่ก็ 10 ต้น 10 แถม 1 นะครับ เพิ่นมักแถมมาทุกอยู่แล้วนะครับ 10 แถม 1 10 แถม 1 นะครับ ซื้อมาในเพจเฟซบุ๊กนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ก้นจีบว่าซั่นครับ ชื่อพันธุ์เพิ่น นี่ปลูกง่ายๆ จั่งซี้ครับ ปลูกบ่ได้ปลูกยากเลยนะครับ ง่ายๆ แบบนี้ ผมจะเอาฟางมาคลุมแหละครับ ผมดึงไว้อะ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ ปลูกง่ายๆ เลยครับ พายางอ้อมเบิ่งเนี่ย ระยะห่างกันนี่แหละครับ 4 เมตร คือเห็นนี่ครับ 4 เมตร ลางต้นก็ 5 เมตร ลางต้นก็ 4 เมตร แบบนี้เลยนะครับผม ปลูกไปจั่งซี้นะครับ หลายอยู่นะครับ 38 ต้น ผมว่าพอแล้วครับ เพราะว่ามัน ถ้านี่ปลูกอีกรอบต่อไปผมต้องขุดร่องปลูกแล้วครับ มีระบบน้ำขุดร่องปลูกนะครับ ผมยางอ้อมมาพี้ มาฝั่งนี้ พาเบิ่งชุดปลูกใหม่ ปลูกเก่า รวมกันไปนะครับ นี่นะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับผม เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ซึ่งอยู่บ้านผมก็ มักกินมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ กินในครัวเรือนนะครับผมญาติพี่น้องหลายๆนะครับผม นี่ครับ แต่มันหลายอาจจะได้ขายก็ได้นะครับ ปลูกยาวๆเลยครับผม ส่วนเป็นผลผลิตมาปลูกได้กินผลผลิตไป ยาวๆ30 ปีพุ่นละครับมะพร้าวครับผมไปอ่านมาครับหรือผู้ใดให้หลายกว่านั้นก็ คอมเมนต์มานะครับ ผมคิดว่า30 ปียาวๆไปเลยครับมะพร้าว บ้านหลับตานึกภาพเบิ่งครับพี่น้อง หลายๆต้นจังซี่มันใหญ่ขึ้นมางามๆอยู่นี่ ว้ายสิเป็นจังไดครับบ้านนี้ เบิ่งครับนี่ มาปลูกเองนะครับผม ปลูกเองครับ ตอนปลูกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับมันดินแข็งแฮง ผมมาเคลียร์หญ้าเคลียร์หยังออกให้เพิ่นดีๆเบิ่ง หยังออกมานี่ เบิ่งครับ พื้นที่ใหญ่อยู่เด้ครับนี่สระมันใหญ่พร้อมแล้ว ปลูกอ้อมมานี่ เสียงปลา นะครับนี่ มีไม้ระยะยาวนี่เต็มเลยครับพี่น้องหลายครับปลูกไว้หลายอย่างครับเดี๋ยวพารีวิวเบิ่งทีละอย่าง นี่ครับมะพร้าว ย่างรอบแล้วครับผม ย่างรอบพักหลาย นี่ที่แหละครับ มะพร้าว38 ต้นนะครับผม เบิ่งผมเดินออกมาไกลพี่น้องเบิ่ง ถ่ายไปกว้างๆให้เบิ่งครับ พื้นที่อยู่นี่ได้ขุดสระกับ นี่ก็เป็นไร่กว่านะครับผม เบิ่งมะพร้าวอยู่ริมนี่ครับริมไปเห็นบ่ครับยามมันใหญ่ขึ้นมาที่เลี้ยงงามเลยครับ4 เมตรเลี้ยงงามเปิบ หันใส่สระน้ำ ฝั่งนี้ก็หันไปใส่สระน้ำฝั่งพุ่นหันใส่สระน้ำ หันมาใส่งามๆนะครับผมผูกเปนอนอยู่บ้านนี้ กับบรรยากาศ บ้านสวนของเฮานะครับ ตามชื่อช่องครับบ้านสวน Channel นะครับผม ส่วนบ้านกับพุ่นครับท่านเดชไปฮอดไซดอกครับ เฮ็ดต่อไปอยู่นะครับผม ส่วนโซนเทิงนี่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับผม ส่วนเทิงนี่ยาวไปพุ่นครับบ้าน แห่งคักแห่งหลายบ้านนี่ แห่งหลายพุ่นฮอดพุ่นแล้วครับเห็นบ่พุ่น ฮอด กองเฟี้ยงกองฟางไว้ผมดึงมัดไว้ครับฮอดพุ่นเลยน้ำไม้สีทอง นี่พาเบิ่งมื้อนี้พาเบิ่ง มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วไปก่อนนะครับผม ปลูกไว้นะครับ มันสิหอมสมชื่อบ่นะครับ เพราะว่าแถวนี้ก็บ่มีมะพร้าวใดมาผสมพันธุ์ได้นะเกสรผึ้งมาผสมเกสรบ่มีแล้วนะครับมีแต่ พันธุ์เดียวเลย พันธุ์เดียวรับประกันเลยต้องหอมหวานแน่นอนนะครับ ต่อไปก็ต้อง รักษาดีๆแหละครับบ้านนี้ต้องรักษาเพิ่นดีๆ รดน้ำเดี๋ยวอาจจะ มีการใส่เกลือนะครับผม2 ปีก่อนให้มันได้2 ปีผมใส่เกลืออยู่นะครับผมอยากมันเค็มนะครับตอนนี้อยากมันเค็มแห้งใส่บันไดมันหน่อยอยู่ มันใหญ่ก่อนครับ มันใหญ่เนี่ยผมใส่แท้แน่นอนครับ ใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันหวานขึ้นนะครับผม วิธีการรักษา พี่น้องท่านใดฮู้วิธีรักษา ก็บอกวิธีผมมาได้นะครับ ผมอาจจะมือใหม่บ่ฮู้ปานใดครับ ฮู้นิดๆหน่อยๆนะครับ บ่ได้เป็นชำนาญการปานนั้นนะครับผม ฮู้ได้ว่าปลูกแบบใด แต่ว่าวิธีการรักษาผมก็กันแต่แมลงอย่างเดียวครับ กันแมงกันด้วงอะ พอเป็นอยู่ครับ ผมก็เฮ็ดไปแล้วนะครับ กันเพิ่นไว้แล้ว นี่ครับ ดินก็กำลังเริ่มดี เห็นบ่ครับ ไส้เดือนก็ นี่ ไส้เดือนก็กำลังมาเฮ็ด มาเกิด มาพรวนดินให้ดีครับ ไส้เดือน เดี๋ยวจะเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่แล้วก็จะคลุมฟางนะครับ เฮ็ดส่ำนี้นะครับผม งามๆนะครับ ริมสระ นี่ครับ ฝั่งนี้มันทันได้ใหญ่ปานใด เห็นต้นน้อยๆ ท่านต้องรอมันเพิ่นใหญ่ก่อน ดีแฮงนะครับ ส่วนบน ตรงมีแต่หินนะ เดือบบนเมื่อกี้แหละครับ มันก็เลยอยู่นี่ก็ตายไปต้นหนึ่ง ผมเลยบ่ได้ปลูกต่อแล้วมันแข็งโพด ทางเทิงนี่ ชุดปีแรกมันเป็นจั่งซี้แหละครับเนี่ย ปีแรกกำลังถอดยอดออกมานะครับ งามๆครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดมารับชมเบิ่งในตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พามาอัปเดตนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ มีทั้งหมด 38 ต้นนะครับผม เอา 38 ต้นก็เต็มนะครับ เต็มพื้นที่ เต็มระบบเลยครับ ไปต่อบ่ได้แล้วนะครับ มันเต็มแล้วนะครับผม ผสมผสานได้หลายอย่างอยู่ในนี้นะครับ ในสวนเฮานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับพี่น้อง ช่อง YouTube นะครับ บ้านสวน Channel ช่องน้องใหม่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวให้ด้วยครับเด้อพี่น้อง สิลาไปแค่เพียงส่ำนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ